ที่คนคู่นี้คู่รักคู่นี้บ้างดีกว่าเขาตกลงเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมสรุป
ตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
ในช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยเนาะ
ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีหนึ่งปีที่ไหนหนึ่งปีที่คุณอ๊อฟไดเรกไปหาคุณธัญญ่าอาร์สยามฮะ
เออ อ๊อฟ ศุภณัฐกระรอกน้อยนะฮะใครได้ติดตามบ้างเนี่ยก็ต้องรู้จักฉายานี้แน่นอนกระรอกน้อยของเราเนี่ยเขาบอกว่าฉลองครบรอบหนึ่งปีที่ได้ไดเรกทักไปหาธัญญ่าอาร์สยามนะครับก็เลยถือโอกาสนี้แหละขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการเนี่ยโมเมนต์ดีนะโดยอ๊อฟเนี่ยได้โพสต์ภาพคู่นะครับพร้อมกับบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่ผมทัก
อ่าฮะ อืม
direct ไอ จี น้องไปอยากจะพูดประโยคนี้มาสักระยะหลายเดือนแล้วแต่ไหนๆจะบอกทั้งทีก็ให้เป็นวันสำคัญจริงๆของเราไปเลยหวังว่าการเซอร์ไพรส์เล็กๆครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆให้น้องจดจำไปนานๆนะครับ นี่แล้วดูเสื้อที่เขาใส่กันสิ
อืม
นี่อะไรเด็กจ๋าเป็นแฟนกับลุงนะจ้าอย่างนี้แล้วก็เด็กจ๋าเป็นแฟนกับลุงนะคะอะไรอย่างนี้น่ารัก
จ้า อืม อ่าฮะก็เป็นน่ารักน่ารักเห็นว่ามีเค้กด้วยใช่ไหมฉลองครบรอบหนึ่งปีเนี่ย
เออ ใช่ก็ไม่รู้ว่าธัญญ่าตอบว่ายังไงบ้างเนาะว่าจะให้แบบรักครั้งนี้ของกระรอกน้อยสมหวังไหมกระรอกน้อยได้ไหมแกเขาโตแล้วอะ
เขาก็สมหวังสิเพราะตอนนี้เขา
กระรอกใหญ่อะ
เป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็น่ารักดีถ้าเรารักใครก็ไดเรกไปเลยจ้ะเชื่อฉัน
เออ จริงป่ะเดี๋ยวฉันไปไดเรกก่อนนะ
ใช่ ลองสิ
อ้าว
ลองลองดู อ่าฮะ